โหปะคนโหวตชิฟฟ่อนมาเยอะเลยแต่ว่าโหวตมันพอๆกันเลยอะ
เหรอ เหรองั้นเดี๋ยวเราทำ2
กันละ
วันเลยวันนี้ทำชิฟฟ่อน
โอเค
พรุ่งนี้ทำสวอนไปเลย
โอเค
โอเคนะไปทำกันชิฟฟ่อนก่อนนะ
ไป
ไป
นี่วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับ
วัตถุดิบนะมีแป้งเค้กนะมีไข่แดงเดี๋ยวเราแยกไข่ขาวไปตีต่างหากมีไข่แดงแล้วก็มีน้ำตาลมีเกลือผงฟูนมจืดแล้วก็น้ำมันวันนี้ป๊าป๊าจะทดลองอะไรรู้ไหม
เดี๋ยวลองอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะตีไข่ขาวโดยให้ไข่ขาวมันฟูวันนี้เราจะไม่ใส่ผงฟูแต่ป๊าคิดว่ามันฟู
อ่ะ โอเค
คิดว่ามันใช้ได้เดี๋ยวเราจะลองไม่ใส่นะอันนี้ผงฟูไว้ตรงนี้นะไม่เอานะเอาไข่ใส่กวนส่วนผสมที่มันเป็นไข่แดงก่อนแล้วเดี๋ยวไข่ขาวต้องไปตีกันทีหลังอันนี้ใส่ไปเลย
ตวงส่วนผสมอยู่ป้าคิดได้ป้าอยากลอง
ลองดูแต่ป๊าคิดว่ามันไม่เสียหรอก เอาเกลือใส่นะยกเว้นผงฟูนะ น้ำมัน
วันนี้ใส่น้ำมันด้วย
ใช่ใช่ใช่ชิฟฟ่อนมันจะมีน้ำมันอ้าวเหลืออยู่อย่างหนึ่งที่ไม่ใส่
ผงฟู
ผงฟูเราไม่ใส่แต่ป๊าคิดว่ามันไม่เสียหรอกเพราะเราตีไข่ขาวขึ้นดีวันนี้ก็เหมือนชิฟฟ่อนไร้สารนะไม่มีสารเลยนะเห็นไหมทุกอย่างมีนี่หมดเลยผงฟูเราก็ไม่ใส่แล้วก็เดี๋ยวเราตีไข่ขาวเราไม่ใส่ cream of tartar นะอันนี้ป๊าใส่นี่หน่อยนึงกลิ่นใบเตยกับสีนะเรารวมกันแล้วนะหลอดกว่าๆอ่ะไปพอทีนี้มันก็ขาดเฉพาะไข่ขาวนะเดี๋ยวเราเอาไปตีไข่ขาวก่อน คนก็บางคนบอกอย่าคนนานแต่การคนนานหรือไม่นานไม่สนใจหรอกเราสนใจแต่เพียงว่าอย่าให้มันเป็นเม็ดก็ใช้ได้แล้ว
อย่าคนแรงอ่ะ
อย่าคนแรงก็ได้เพราะว่าแรงเราได้แค่นี้เองอย่าไปใส่เครื่องแล้วกันอย่าไปใส่เครื่องเนี่ยเราคนจนมันเนียนนะก็พอแล้วไปตีไข่ขาวแล้วเดี๋ยวอันนี้ทิ้งไว้ก่อน
นะ โอเค
เหลือไข่ขาวก็น้ำตาลนะใครตีไข่ขาวให้ตามป๊าป๊านะเดี๋ยวดูเราไม่มี cream of tartar นะไข่ขาวเปล่าๆเลยนะเราไม่โกหกนะเรื่องจริงไปตีไข่ขาวกับน้ำตาลไป ปึ๊บล็อกเดี๋ยวบอกก่อนถ้าใครตีตามป๊านะเครื่องใครใช้เครื่องของป๊านะให้ใช้เบอร์2ครึ่งในการตีไข่ขาวนะเราตีจนไข่ขาวเป็นฟองละเอียดแล้วก็ใส่น้ำตาลเลยใส่น้ำตาลเสร็จก็ตีอีกประมาณครึ่งนาทีแล้วก็ไปผสมรวมแล้วนะเอาตีแล้วนะป๊าตีแล้วนะ ไป เนี่ยจะเยอะจะน้อยก็ยกหม้อนิดนึง เดี๋ยวไข่ขาวได้แล้วป๊าจะหยุดเครื่องให้ดู ละเอียดยัง
ยังเลย
ยังไม่ละเอียดยังใช้ไม่ได้นะอย่าเพิ่งใส่ลงไปนะ อย่าเพิ่งใส่น้ำตาลนะใครจะซื้อเครื่องป๊าตอนนี้เครื่องดีมากเลยเครื่องตัวนี้ดีกว่ายี่ห้อดังๆอีกนะถูกกว่าตั้ง3 เท่าแล้วก็ตีไข่ขึ้นดีจังเลยเดี๋ยวดูนะเราตีไข่ขาวแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วเอาดู
โอ้นี่ไง
ละเอียดยัง
เป็นฟองละเอียดเลย
เอาฟองละเอียดแล้วนะใส่น้ำตาลแล้วนะป๊าตีแล้วนะ ใส่น้ำตาลแล้วนะเทใส่ลงไปเลย หมดเกลี้ยงพอแล้วต่อไป
คุย
คุยที่มันข้างหม้อก่อน อ้าวแค่นี้พอไอ้ที่มันจมไปในไข่ขาวแล้วช่างมันเราก็ตีต่ออีกเท่าไหร่
ครึ่งนาที
เอาตีต่ออีกครึ่งนาทีนะ ตีแล้วนะ ครึ่งนาทีนะ ใครดูป๊าถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแจ้งเตือนแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยล่ะขอบคุณนะครับทุกคนพอแล้วล่ะครึ่งนาทีแล้วล่ะปิดแล้วโอเคเห็นไหมเนื้อเนียน
นี่
ขาวใส่ไปแล้วนะ ดูป๊าคนนะนี่คนแบบนี้ เดี๋ยวป๊าจะให้มันฟูด้วยไข่ขาวไม่ได้ฟูด้วยผงฟูแล้วไข่ขาวเราก็ไม่มี cream of tartar นะ ป๊าคิดว่ามันเป็นเค้กไร้สารได้เลยนะเอานี่ไข่ขาวอีกนิดนึง ที่เหลือครึ่งนึง
ถ้าใครอยากได้เป็นเค้กไร้สารก็ไม่ต้องผสมกินไม่ต้องผสมสีก็ได้
อ้าว เสร็จแล้วเอาคุยแล้ว ดูป๊าป๊าคนนะให้มันเป็นตัวอย่างนะเห็นไหมตอนป๊าป๊าขึ้นมาตรงนี้สะอาดเลยเห็นไหมตรงนี้สะอาดเลยแล้วมันก็รวมกันเร็วเพราะสำคัญทำไมไม้พายป๊างองอนี่เพราะป๊ากดแรงวันนี้ไม่มีผงฟูนะไม่มี
ปรากฏ
cream of tartar นะลองดูดิเค้กป๊าจะขึ้นไหมวันนี้เราทำชิฟฟ่อนแบบนึ่งน้ำนะจะดูซิมันนิ่มกับคนอื่นไหมเข้ากันยังดียัง
เข้าแล้ว
ดียังสวยยัง
อ่า
เห็นไหมสวยไหมดีไหมสวยไหม
สวยเลย
เอาสวยแล้วนะพอแล้วนะลงพิมพ์แล้วนะ เห็นเค้กป๊าไหมประมาณเท่าไหร่ครึ่งพิมพ์ได้ไหม
อืม
เดี๋ยวดูนะเค้กป๊าจะบวมขึ้นมาหนึ่ง
ประมาณครึ่งพิมพ์
บวมมาเต็มพิมพ์อ่ะขึ้นมาเต็มพิมพ์อ่ะ นะเดี๋ยวไปนึ่งน้ำกันไปดูข้างล่างไป
ไป
ตามมา อ่ะเราใส่นึ่งน้ำนะอ่ะเตาได้แล้วป๊าใช้ไฟ150บนล่างนะนึ่งน้ำนะ เตาได้แล้วโอเคไป เอาดูนะมาตรฐานน้ำประมาณ1เซนนะมาตรฐานน้ำประมาณ1เซนใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวดูดิมันนิ่มแค่ไหน จับถาดได้แล้ว
โห ตอนมันขึ้นสีนิด
นี่สีอ่อนๆแล้วก็กลับนะ
ๆโอเค
สุกแล้วทีนี้ เห็นไหมไม่ต้องใส่ผงฟูขึ้นเต็มพิมพ์เลยเห็นไหม
โอ้
ตะกี้เราเอามาประมาณเท่าไหร่ครึ่งพิมพ์เองนี่มันขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหม
ครึ่งพิมพ์เอง
ระวังน้ำหน่อยนึง โอเคเต็มพิมพ์เลยเห็นไหม
อ่า
โอเคนิ่มไหมจับดูสิ
โหนิ่มมากเลย
ข้างๆข้างๆนิ่มมากเลยไป
โห
เดี๋ยวมาชิม
โอเค
ละเอียดนะ
นุ่ม อืมนุ่ม
เนื้อละเอียดนะ
นุ่มขนาดไหนป๊าไหนลองให้ดู
นุ่ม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 
ไหนลอง อืมเดี๋ยวชิมเลย
มันหยุ่นนะ
ได้
มันหยุ่นนะเอาชิมมา ลองจับดูมันนิ่มขนาดไหน
เดี๋ยวเลย
<laughs>
โอ้โห
เออใช่มันเด้งแหละเป็นไง
อืมนุ่มมาก
นิ่มมากนะนิ่มมากนิ่มมากนุ่มมากนิ่มมากนุ่มมากเอาป๊าป๊าตัดไม่ขาดมันเลยด้วนด้วน
อืม อืม
อร่อยไม่ฝืดคอแล้วหอมมากเลยใช้ได้มากเลยถือว่าดีมากเลยถ้าเราใช้วิธีการอบแบบนี้นะจะบอกให้มันจะนิ่มกว่าเค้กที่เราอบธรรมดาไม่ว่าเค้กชนิดไหนมีค่าเท่ากันหมดเลยมันจะนิ่มกว่าทุกอย่างเลยแล้วก็ไอ้นี่มันเหมือนกับมันหอมขึ้นนะ
อืม
มันหอมขึ้นไหมแล้วเนื้อมันละเอียดยิบเลยอ่ะกินเนื้อมันละเอียดยิบเลยถ้าอบแบบรองน้ำมันจะนิ่มกว่านะแต่มันไม่เหมาะสำหรับไปทำขายถ้าเราทำน้อยๆไม่เป็นไรถ้าทำเยอะๆก็ไม่ไหวเพราะว่ามันต้อง
ใช้เวลา
ใช้เวลาการอบก็จะช้ากว่าเดิมเนื้อละเอียดยิบเลยใช้ได้
เวลามาปุ๊บมันจะนิ่มมาก
ฮะแต่มันนิ่มมากมันย้วยอ่ะ
ใช่ ปลากากดลงไป
มันก็เด้งขึ้นมาอีก
<laughs> มันเด้งๆขึ้นมา
ก็เด้งขึ้นมา
อืม อืม
อ่ะมาเยี่ยม